น้องต้นข้าว ปรากฏการณ์ดาวรุ่งที่รันทุกวงการอย่างแท้จริง หากจะพูดถึงชื่อของศิลปินเยาวชนที่มาแรงที่สุดในช่วงเวลานี้ คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า น้องต้นข้าว คือหนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ไม่เพียงเฉพาะในวงการเพลงลูกทุ่งเท่านั้น แต่ยังขยายอิทธิพลไปสู่สื่อบันเทิง สื่อโฆษณา วงการการศึกษา และที่สำคัญคือ น้องต้นข้าวรันในวงการโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มอย่างแท้จริง ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา น้องต้นข้าวแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ชัดเจน และศักยภาพที่เกินวัย ชื่อของน้องถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ ผลงานการร้องเพลง การแสดง และคลิปต่างๆ ถูกเผยแพร่ออกไปอย่างต่อเนื่อง สร้างกระแสการพูดถึงและการติดตามจากแฟนเพลงทั่วประเทศ สะท้อนถึงความนิยมที่ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว แต่เป็นกระแสที่เติบโตจากผลงานจริง ในแวดวงการศึกษา น้องต้นข้าวได้รับรางวัลมากมายจากเวทีที่เกี่ยวข้องกับความสามารถ ความประพฤติ และผลงานเชิงสร้างสรรค์ แสดงให้เห็นว่าน้องไม่ใช่เพียงศิลปินที่มีชื่อเสียง แต่ยังเป็นเยาวชนตัวอย่างที่รู้จักแบ่งเวลา ตั้งใจเรียน และใช้ชื่อเสียงไปในทิศทางที่สร้างคุณค่าให้กับสังคม ขณะเดียวกัน ในโลกของสื่อโฆษณาและสื่อบันเทิง ชื่อของน้องต้นข้าวกลายเป็นที่ต้องการของหลายบริษัทและองค์กรชั้นนำ น้องได้รับเชิญไปร่วมคอนเสิร์ต งานอีเวนต์ และกิจกรรมต่างๆ ในนามบริษัทและองค์กรจำนวนมาก การได้รับความไว้วางใจในระดับนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากภาพลักษณ์ที่ดี ความน่าเชื่อถือ และความสามารถในการสื่อสารกับผู้คนทุกช่วงวัยได้อย่างเป็นธรรมชาติ อย่างไรก็ตาม หากจะพูดถึงเวทีที่ทำให้ชื่อของน้องต้นข้าวเปล่งประกายมากที่สุด คงต้องยกให้กับวงการเพลงลูกทุ่ง ซึ่งในเวลานี้สามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่า น้องต้นข้าวคือหนึ่งในศิลปินลูกทุ่งที่ดังที่สุดในกลุ่มศิลปินรุ่นเยาว์และกำลังถูกจับตามองในภาพรวมของวงการ สิ่งที่ตอกย้ำความสำเร็จได้อย่างชัดเจน คือการที่น้องต้นข้าวสามารถคว้ารางวัลใหญ่ถึง สอง รายการสำคัญ ได้แก่รางวัลไทยรัฐอวอร์ด และรางวัลจากอสมท โดยน้องสามารถคว้าอันดับหนึ่งจากทั้งสองเวทีพร้อมกัน ถือเป็นความสำเร็จที่ไม่ธรรมดา และเป็นเครื่องยืนยันถึงความสามารถที่ได้รับการยอมรับในระดับประเทศ ความสำเร็จทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากโชคช่วย แต่เกิดจากความขยัน ความมุ่งมั่น และการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การฝึกซ้อม การเลือกเพลง การแสดงบนเวที ไปจนถึงการวางตัวนอกเวที ทุกอย่างสะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพ แม้จะยังอยู่ในวัยที่หลายคนกำลังค้นหาตัวเองก็ตาม น้องต้นข้าวจึงไม่ใช่เพียงศิลปินลูกทุ่งที่มีเสียงดีและกระแสดีในโซเชียลมีเดีย แต่เป็นตัวแทนของเยาวชนยุคใหม่ ที่พิสูจน์ให้เห็นว่า หากมีความฝัน มีวินัย และมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ก็สามารถก้าวไปได้ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด วันนี้ชื่อของน้องต้นข้าวอาจอยู่ในช่วงพีค แต่สิ่งที่น่าจับตามองยิ่งกว่า คือเส้นทางในอนาคต เพราะจากผลงาน ทัศนคติ และแรงสนับสนุนจากแฟน ๆ ทั้งในชีวิตจริงและโลกออนไลน์ เชื่อได้เลยว่านี่ไม่ใช่จุดสูงสุด แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของศิลปินคุณภาพ ที่พร้อมจะเติบโตและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งประเทศต่อไปครับ